นายกรัฐมนตรีสั่งกระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์เร่งสต๊อกข้าวเตรียมส่งมอบให้กับจีน หลังจากที่รัฐบาลจีนประกาศเตรียมรับซื้อข้าวไทยจำนวน 5 แสนตัน นายสิริพงศ์ อังคสกุลเกียรติ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ว่า นายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการว่าตามที่นายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีจีน ได้แจ้งความประสงค์จะซื้อข้าวจากไทยจำนวน 5 แสนตัน ขอให้กระทรวงพาณิชย์เร่งทำความตกลงรายละเอียดในการส่งมอบข้าวให้กับฝ่ายจีนโดยเร็ว รวมทั้งขอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมสต๊อกข้าวที่มีคุณภาพตามมาตรฐานที่จีนต้องการไว้ให้พร้อมสำหรับการส่งออกด้วย ขณะเดียวกันกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมประชุมผู้นำกรอบความร่วมมือแม่น้ำโขงและลานช้าง ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้ที่กรุงเทพมหานคร พร้อมเตรียมต้อนรับนายกรัฐมนตรีจีน รวมถึงความพร้อมในด้านต่างๆ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สมเกียรติและความเหมาะสม เลขากฤษฎีกาเผยกรณีอัยการสูงสุด ยื่นอุทธรณ์คดีมาตรา 112 ไม่ส่งผลกระทบกรณีที่คุณทักษิณจะขอพักโทษ นายปกรณ์ นิลประพันธ์ เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา กล่าวถึงกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าการอุทธรณ์ของอัยการสูงสุด คดีกฎหมายอาญามาตรา 112 ของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี จะทำให้ไม่สามารถขอพักโทษจากคดีสืบเนื่องคดีชั้น 14 ได้ว่าไม่น่าจะถูกตัดสิทธิ์การพักโทษ แต่ทั้งนี้ตนยังไม่ได้ดูรายละเอียด ขอดูรายละเอียดก่อน จึงไม่กล้าตอบคำถาม เนื่องจากอาจจะผิด ส่วนการที่สำนักงานอัยการสูงสุดยื่นอุทธรณ์ในคดีมาตรา 112 จะส่งผลทำให้ไม่สามารถขอพักโทษได้หรือไม่นั้น นายประกรณ์ระบุว่าการยื่นอุทธรณ์ไม่ใช่คำพิพากษา ถือว่ายังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินคดีอยู่ และการพักโทษก็น่าที่จะทำได้ นายกมอบกระทรวงการคลังลุยเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ พร้อมเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 2 ให้เสร็จสิ้นภายในเดือนธันวาคมนี้ นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาส รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่านายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ว่าให้กระทรวงการคลังเตรียมความพร้อมในการเปิดการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ โดยขอให้พิจารณาไปพร้อมๆกันกับการพิจารณาจัดทำโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 2 นายกได้ให้นโยบายว่าให้ทำให้เสร็จภายในเดือนธันวาคมนี้ โดยให้นำข้อดีข้อเสียของโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสแรกที่กำลังทำอยู่มาปรับปรุงเช่นเดียวกับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยมอบหมายให้ปลัดกระทรวงการคลังรับไปดำเนินการ อรรถกรยอมรับพฤติกรรมยูทูบเบอร์กระทบกับภาพลักษณ์นักท่องเที่ยวไทย นายอรรถกร ศิริรัตยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ให้สัมภาษณ์ยอมรับว่ากระแสวิจารณ์นายไพโรจน์ พาโพ หรือแจ็คแป๊บโฮ ยูทูบเบอร์ไทยที่ทำคลิปถอดเสื้อเต้นที่ประเทศญี่ปุ่น กระทบกับภาพลักษณ์นักท่องเที่ยวไทยที่เดินทางไปเที่ยวแน่นอน ซึ่งเราไม่สามารถห้ามได้เพราะเป็นสิทธิ์ แต่ที่ผ่านมาได้พยายามรณรงค์มาโดยตลอด โดยเฉพาะคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศ หากไปทำอะไรที่ไม่ถูกกับวัฒนธรรม หรือกฎระเบียบของแต่ละประเทศ เชื่อว่าจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ จึงขอให้นักท่องเที่ยวไทยที่จะเดินทางไปยังต่างประเทศ ขอให้ช่วยกัน เพราะทุกการกระทำที่เป็นเชิงลบ จะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยอย่างแน่นอน